ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่านางคือยูทูบเบอร์
ทุกวันนี้ ใช่
อ่าใช่
นางเป็นยูทูบเบอร์ดาราจะต้องไปถ่ายกับนางอย่างอีนุ้ยเนี่ยอยากทำรายการยูทูบก็ต้องไปถ่ายกับเขา
ใช่
ครับผม
ใช่
ปิดไม่ทันแล้วแม่ปิดไปแล้ว
เป็น
เป็นไปแล้วนะลูก
ปิดแล้วช่อง
ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
ไอ้ไอ้แจ็คอยากทำก็ต้องไปถ่ายกับเขา
ไปครับต้องไป
กลายเป็นยูทูบเบอร์ดังๆต้องไปถ่ายกับนางอะ
อืมใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
หนูหนูก็รู้สึกดีใจค่ะที่เราก้าวมาถึงจุดนี้แล้วเราปลดหนี้ที่บ้านได้
เป็นหนี้หมดหนี้ไปแล้วขายขนม
เออ
เป็นหนี้เท่าไหร่
พวกหลอนหลอนหมด
และ
ตอนนั้นน่าจะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ยืนบังกล้องกูเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นหนี้เท่าไหร่ตอนนั้นเป็นหนี้
ตอนนั้นเป็นหนี้ประมาณหนึ่งล้านค่ะเป็นหนี้นอกระบบอะครับห้าหกแสนแล้วก็แบบ
มันก็โปะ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 
มันไปมันทบไป
มันทับ
จะเป็นล้าน
เรื่อย
ทับถมไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม
ๆแล้วเป็นล้าน
เป็นล้านครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นล้านเพราะวันละหกพันนะพี่
ต้องจ่ายเขาว่าเหรอวันละหก
ต้องหาเงินวันละหก
วันละ
พันเหรอ
ใช่ครับ
พัน
โอ้โห
ก็คือหนูจะล็อกหน้าบ้านแล้วหนูออกหลังบ้านเลยค่ะ
เออเหรอ
พันนี่
ก็
ใช่ค่ะ
ยากนะ
คือไม่มีตังค์จ่ายเขา
กี่ปีใช้หนี้หมดพูดสิ
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปี
อุ้ยเก่งมาก
แค่หนึ่งปี
น่าจะหนึ่งปีครับ
โอ้เก่งมากนะ
ทั้งดอกทั้งอะไรนะ
นี่
จริงเหรอต้องหาเงินวันละหกพันบาท
เออ
ใช่ครับวันละหกพันเลยค่ะ
แล้วทุกวันเนี้ยกว่าจะได้เมื่อก่อนหกพันบาทมันยากเนาะกว่าจะซื้อขนมครก
คือยากมากพี่หนูจะขายเต็มที่ได้วันละสองพันพันกว่าบาทแต่หนูต้องแบบกู้เจ้านี้มาปกเจ้านี้กู้
เออ เออตอนนี้ไม่ใช่ดาราคนที่อยากจะทำแบบว่าคอนเทนต์ลงอันนี้นั่นแหละกูว่าแม่กูนี่แหละ
ใคร แม่ช่วยเขาโปรโมทไงใช่ป่ะ
นี่เห็นเขามีคนดูเยอะเป็นหมื่นเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอามึงถามสิ
อันนี้
อ้าวแล้วอย่างนี้ขายดีแบบนี้เคยคิดจะมีแฟรนไชส์ไหม
อ่ะคุณ
เออตอนนี้แฟรนไชส์เราปล่อยไปสี่แฟรนไชส์แล้ว
อ๋อ
อุ้ยถาม
เป็นญาติพี่น้องกัน
เราปล่อยแล้วเหรอ
จริง
ใช่ครับเป็นญาติพี่น้องกันครับ
เอาเป็นญาติพี่น้องกัน
อ๋อเป็นญาติ
แถวไหนบ้างครับแถว
นะ
กัน
ตอนนี้มีกาญจนบุรีราชบุรีแล้วกำลังจะเปิดที่สมุทรสาคร
ไหนบ้างครับ
แพงไหมแพงไหม
ตอนแฟรนไชส์ตอนนี้ก็
ไม่ใช่ค่าที่มึงใส่เนี่ยอยู่เนี่ยแพงไหม
อ๋ออันนี้ก็เปิดเบ็ดเสร็จก็สองร้อยกว่าบาทค่ะ
นี่ไปเอา
แฟรนไชส์แฟรนไชส์ขอโทษแฟรนไชส์
แฟรนไชส์แพงไหม
แฟรนไชส์
ก็ แพงอยู่ค่ะ
แพงอยู่นะ
เธอ
เท่าไหร่เท่าไหร่เผื่อคนสนใจยังเปิดอยู่ไหมฮะ
ก็ ไม่ได้เปิดแล้วครับเพราะไม่มีเวลาสอนเลยค่ะช่วงนี้
เจ๊แขกถามจริงนะ
อ๋อ
อ๋อ
เธอมีเคล็ดลับแบบว่าเธอเธอเป็นคนมีเสน่ห์ด้านไหน
โอ้โหเธอเก่งมาก ไม่
อุ้ยทำไมเสีย
มาดามฟินเพิ่งให้มาไปแสนห้าค่าทำเอ็มวี
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เธอมีเคล็ดลับอะไรยังไงเ
เหรอ
เออ
พราะปกติคนเหงื่อออกเนี่ยเธอ
จริง
เหงื่อออกกินตัวแรงเนี่ยลูกค้าบางทีไม่
แล้วอยู่หน้าเตาอ่ะ
ปรากฏว่าเอาง่ายๆว่าคนเราเนี่ยนะฮะมันจะต้องอย่างไอ้นุ้ยตอนแรกไอ้นุ้ยฉันบอกนุ้ยฉันใช้มาดามฟินนุ้ยบอกแม่หนูไม่มีวันเชื่อว่าแม่ใช้มาดามฟิน
ชอบนะ เออ เออ
เออ
แต่แต่หนูอะเคยไปแคะที่ออฟฟิศมาดามฟิน
เออ
เออ
ยังไง
คือแบบว่าเอาจริงๆไหมครับพี่ไปแล้ว
อ่ะขัดแม่กูแล้วขัดแม่กูแล้วตะกี้
อ่ะให้แม่ก่อนเลยก็ได้
ขัดแม่กูแล้ว
คือหนูเคยไปแคะที่มาดามฟิน
เออ
คือดีมากการต้อนรับดีพี่สายก็ดี
คืออย่างนี้ พี่ชายเนี่ยเขาเอาเขาเนี่ยไปแคะที่มาดามฟินเลย
เพราะว่า
อ๋อเหรอพิษณุโลก
ที่บริษัทเลยที่พิษณุโลกเลย
ใช่ค่ะไปพิษณุโลกมาแล้วเพราะเขาบอกว่านครถมทานยากใช่ไหมฉันยกไปที่ออฟฟิศเลย
เหรอไปที่ออฟฟิศมาดามฟินเลย
อ่า
ใช่ค่ะคือ feedback กลับมาคือดีมากค่ะ
ทำให้ อ่า
ไม่ได้แบบว่าขายนมครกดีนะคะคนสั่งซื้อน้ำหอมกับหนูคือเยอะมากค่ะหนูงงมากเลยค่ะ
ปรากฏตัวหล่อนเองก็เป็นสาวกมาดามฟิน
เออคือตอนใช่ค่ะเป็นสาวก
หล่อนใช้สีอะไรกับอะไร
หนูเหรอคะให้ทาย
ใช้สีอะไร
สีดำ
พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
อ้าวก็กระเทยใช้สีดำเนาะ
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่หนูคนเดียวนะผัวหนูก็ใช้ค่ะ
อ้าว
มีผัวด้วยมีผัวด้วย
มีผัวแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคือแบบตอนนี้คือโฟกัสแค่เรื่องงานอย่างเดียว
ชนะตรงมีผัว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
นุ้ย
เออ
นุ้ยแพ้
แพ้แล้วว่า
พี่นุ้ยอ่ะพี่นุ้ยใช้สีอะไรพี่นุ้ยอ่ะ
ยายนุ้ยเธอใช้สีอะไร
นี่ไงสีแดงก็นี่ก็ดูน่ารักดีอ่
สีแดงใช้สีแดง
แต่สีดำหอมมาก
า
มันหอมหอมยังไง
หอมแบบติดทนนานมาก
แล้วถ้าสมมติมันโดนกับกลิ่นเหงื่อมันยิ่งจะแบบว่าเป็นกลิ่นเฉพาะ
มันยิ่งติด
คือ
ตัวของเรา
ใช่ครับคือเคยมีลูกค้ามาซื้อขนมครกก็พี่คะทำไมตัวหอมจังคือเราแบบทาทั้งโลชั่นทั้งฉีดน้ำหอมหอม
นานเออ ไม่ต้องอะไรเป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้ายังไงมาถึงปุ๊บคนต้องประทับใจก่อนด้วยกันโอ้ยโอ้ฉีดใหญ่โอ้ยโอ้ฉีดใหญ่
ค่ะ โอ้ยตายแล้วฉีดใหญ่เลย
คืออย่างหนูนะตอนนี้คือแบบว่าลูกค้าจะคือขอถ่ายรูปเยอะมากแต่คือ
อ่า
เออ
แบบเวลาวันนั้นนะลูกค้ามาพี่คะทำไมตัวหอมจังเราบอกว่าอ๋อเราใช้ของมาดามฟิน
เออ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงอ๋อ
เออ
โอ้โห
คุณรู้ไหมทำไมคุณขายดี
อ๋อ
ทำไมครับ
หนึ่งอย่างคุณดูสะอาดสะอ้านด้วย
ใช่
เออ
เออ
แล้วของนุ้ย
ใช่
แล้วกลิ่นหอมด้วยกลิ่นตัวหอมด้วย
ยายนุ้ยเนี่ยเป็นคนที่คิดแล้วที่ทำไมเธอถึงว่ามาดามฟินมันแตกต่างจากน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เราใช้กันยัง
หอม
แม่นี่พูดตรงๆนะถ้า
ไง อ่า
อืม
ถามว่าในวงการบันเทิงใครไม่รู้จักมาดามฟินบ้าง
คือเชยมากค่ะ
ไม่มีนะ
อืม
อ่า
เออ
ทุกคนรู้จักมาดามฟินหมดแล้วเราต้องยอมรับเพราะเขาได้การรับรองจากสถสมาคมน้ำหอมนานาชาติอิฟล่านะฮะจาก
ครับอืมอืม
จากสวิตเซอร์แลนด์
อ่า
เออแค่การรับรองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าของเขาคุณภาพและกลิ่นเขาเฉพาะตัวไม่เหมือนใครและติดทนนานจริงๆ
เออ
จริงครับขายของคือแบบ
บางที อ่ะแม่ฉีดอย่างนี้นะแม่ลองดูนะแม่ถอดเสื้อไว้อ่ะ
ฉีดเลย อ่า
พรุ่งนี้มะรืนนี้แม่มาดมยังอยู่เลยอ่ะ
มันยัง จริง
จริงอันนี้เรื่องจริง
ของคุณแจ็คคุณก็ใช้มาดามฟินกับเขาด้วย
ผมเนี่ยจะใช้กลิ่นใหม่เป็นสีส้ม
เออ
นักศึกษาเอ่ยชอบพี่แจ็คพี่แจ็คทำไมกลิ่นตัวหอมจังหนูพี่มาดามฟินลูก
อ่า เอ้ยเอ้ย
นอกจากแจ็คทีเอ็มยี่ห้าแล้วยังเป็นแจ็คมาดามฟินอีกเพราะ
เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เออ
ว่าคือมันน้ำหอมมันดีไง
เออ
เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยดาราศิลปินหลายคนไม่ใช้นะ
กูว่าที่พวกเราขายกันมาแรกๆอะคนซื้อชิบหายมาอีแจ็คขายปลอมๆปุ๊บคนอาจ
อ๋อ
ใช่
จะไม่ซื้อไงอ๋อ
ไม่ปลอมไม่ปลอม
เราไม่
ไม่ปลอมไม่ปลอม
ตบปากอีกเลยไม่ปลอมใช้จริงค่ะ ไม่ปลอมเพราะว่าของเขาดีไงถ้า
แต่
แล้วมีไหมมีไหมผสมกลิ่นกับกับแฟนเราอะมีไหม
ไม่ดีไม่พูดต่อ
คือไม่
เอากลิ่นมาผสมกันอะ
กลิ่นไม่ได้ผสมคือเราได้สีดำกับสีสีแดงไป
อ่าก็นี่
อ่า
ค่ะก็ใช่ครับ
ไงคู่เนี้ย
เดี๋ยวจะบอกให้วิธีการ
ได้คู่นี้ไป
ยังไง
ก็คือเราก็ฉีดเนี่ยฟิน
ยังไง
in Black ใช่ไหมให้แฟน
อ่า
ค่ะ
เราอะฉีดนี่ฟิน in
ฟิ
สีแดง
Love นี่อัน
นเลิฟ
เออ
นี้
มัน
แล้วเราก็เอาตัวถูกัน
อ่า
เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนหนูเคยแบบซื้อตามตลาดนัดนะ
เอออ่ะ
คือของปลอมอะพี่
มันของปลอม
ไม่ได้
คือฉีดแบบทั่วเลยของมาดามฟินคือของปลอมมันเป็นซีซีใช่ไหมคะ
หนูน้ำเปล่าเฉยๆนะลูก
เออไม่ได้
ใช่เชื่อไหมว่ายังไม่ทันเดินออกจากร้านเลยค่ะกลิ่นหายไปแล้วค่ะ
เออ
จริงๆ
เออ
เออ
เขาบอกความสุขของมาดามฟินอย่างตัวฉันเมื่อก่อนใช้แต่สีดำโอ้อีด้าทาอย่าเลยอีด้าทาอย่าเลย
ค่ะ อ่าใหญ่เลย
เออ
นะฮะ
ไหนโลชั่นอยู่ไหนขออีกขออีกโลชั่นมันต้องผสม
แม่หอมจริงค่ะ อ่ะอันนี้สีดำหอม
ทุกวันนี้คุณลองดูว่าเอาสีดำกับสีแดงอย่างตัวฉันเองเมื่อก่อนใช้ดำอย่างเดียวใช่ป่ะ
กันไง เออผสมกัน
ฮะ
ทุกวันนี้ลองดำกับแดง
เป็นไง
เวลาไปชกมวยอู้ตายฉัน
ผู้ชายแน่นๆเนาะ
happy ไม่หรอกเราไม่ต้องตกใจตัวเองไม่ต้องเหม็นกลิ่นตัวเองโอเคแล้วถูกต้องป่ะมันจะเป็นกลิ่นแล้ว
เออ นักมวยมาแบบคุกวงในไหมคุกวงในแม่ไหม
ไม่คุกสิแต่เราก็ต้องฉีดเพื่อแบบว่าเออมันมีคนสอนส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ้า
อุ้ยงั้นเราฉีดก่อนได้ไหมคะหนูอยากมีคนสอนมั่ง
เชื่อป่ะ ว่าเธออย่างเธอเนี่ยมีทุกวันนี้ขายขนมครกกลับกลายเป็นมีคนมาซื้อน้ำหอมมาดามฟินกับหล่อนทั้งนั้นเลย
ใช่หนูคือแบบแชทหนูแตกหนูคิดว่าเขาเออติดต่องานเอาไม่ใช่พี่คะคือแบบว่าเออน้ำหอมสั่งซื้อยังไงคะหนูบอกว่าพี่คะหนูขายนมครกค่ะหนูก็เลยโทรไปหาพี่สายอยากโทรไปหามากเลยว่าพี่คะ
เออ เออ
อ่ะ
หนูขอแบบเป็นตัวแทนได้ไหมคะหนูอยากขาย
ไว้
ทุกวันนี้อยากขายมาดามฟินแล้ว
นี่นี่เห็นไหมล่ะ
ใช่ครับเราก็เหมือนหารายได้อีกทางไงคะ
โหดีครับดีครับ
ดีค่ะคือแบบเราจะได้แบบเออเนาะ
เออ ฉีดยังไงปกติเราฉีดยังไง
หนูเหรอคะหนูจะฉีดเพราะว่าหนูขายของใช่ไหมหนูจะฉีดตามนี้ก่อน
เอออ่ะ อ่าอ่า
เออเขาบอกยิ่งโดนเราหล่อนจะต้องฉีดอะไรที่เหงื่อมันออกที่มันมี
จุดชีพจร
ใช่
ฟีโรโมนเออ
ต่างๆจะดีมาก
ใช่ครับมันจะ
นั่นแหละ
พี่นุ้ยเออ
หอมแล้วลูกค้าก็แบบ happy เวลาแบบเราต้องใกล้ชิดลูกค้าแล้วเพราะเหงื่อเราออกตลอดเวลา
แล้วปกติ
อืม
เออ
เนี่ยคือราคา
อะไรครับคุณแจ็ค
สองขวดนี่นะคะก็คือ
ค่ะ
สามพัน บาทไม่ใช่นะคะวันนี้จ่ายเพียง
เออ
กูพูดกูพูดเดี๋ยวกูพูดเอง
วัน ไม่ต้อง
เท่าไหร่ยังไง
ไม่ต้อง
ท่านผู้ชมฮะเรารู้ไม่ต้องไปบอกเยอะหรอกว่า
ยังไง
เออ
มาดามฟินกลิ่นเป็นยังไงคุณฟังมาทั้งวันแล้ว
ใช่
ช่วงที่คุณรอคอยปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
วันนี้แค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบได้อะไรบ้าง
เออ อ่าเนี่ยกูไม่ได้พูดแล้วเนี่ยดูสิ ไม่คือจะบอกอย่างนี้คุณเวลาคุณจะซื้อคุณดูตามรายการคุณอย่าไปซื้อตามตลาดนัดแบบเจ๊แขกเพราะกลิ่นเป็นยังไง
ใช่หนูเจอของปลอมแล้วคือแบบฉีดยังไม่ทันถึงรถเลยคือกลิ่นไม่มีแล้วค่ะ
เออคุณฟังนะฮะโปรของเราในวันนี้นะฮะซื้อมาดามฟินสองขวดปกติเกือบ สามพัน บาทนะฮะเกือบ สามพัน บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
โอ้ยโปรดีโปรดี
เออ พอไหมพอไหม
พอค่ะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอไม่พอฮะแจกอีกนี่
อ่ามา
อ่ะเจ๊จะไม่ช่วยกูขายของเลยเหรอ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวหนูช่วยถือก็ได้
เอออ่ะนี่
อ่าโอเคนะครับ
เรามีฟินอินแบล็กกับฟินอินเลิฟนะฮะวันนี้เราให้นี่โลชั่นน้ำหอมอีกสองหลอดนะฮะเป็นกลิ่นเดียวกัน
เป็นโลชั่นน้ำหอม
เออ
ที่ให้ไปเพราะอะไรเพราะว่าโลชั่นน้ำหอมสองตัวนี้ก็คือคุณจะทำให้กลิ่นเนี่ยมันติดนานมากขึ้นทาโลชั่นน้ำหอมไป
อืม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 
แต่หอมมาก
ก่อน ทาทั้งตัวไปก่อนเลยแล้วคุณก็เอาเนี่ยฟินอินแบล็กฟินอินเลิฟเนี่ยสเปรย์ตัวคุณเข้าไปฉีดไปทำจุดชีพจรต่าง
ฉีดไป
ค่ะ
ๆคน
เป็นยังไง
กลิ่นอยู่ยาว
ยังไง
อุ้ย
อยู่ยาวจริงๆ
ปกติสี่ชิ้นมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ปกตินะฮะเดี๋ยวอีกสักทีหนึ่งเดี๋ยวคนคนดูจะงงนะ
เออ
ย้ำย้ำย้ำเดี๋ยวคนดูจะงง
ยังไงคะคุณนุ้ยบ้ามา
น้ำหอมมาดามฟินสองขวดในปกติเกือบ สามพัน บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะคุณผู้ชมที่สั่งซื้อมาตอนนี้นะฮะรับโลชั่นน้ำหอมอีกสองหลอดรวมทั้งหมดสี่ชิ้นปกติเกือบ สี่พัน บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
add ไลน์เข้ามาที่
add ไลน์เข้ามาเลยฮะ แอดฟินเก้า แอดฟินเก้านะฮะหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามครับ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอน
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณได้อะไรบ้างคุณดูนะฮะคุณได้น้ำหอมฟินอินเลิฟฟินอินแบ็กอย่างละหนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะปกติมา
ฮะ
สามพัน บาทแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เท่านั้นไม่พอคุณได้โลชั่นน้ำหอมฟินอินเลิฟหนึ่งฟินอินเลิฟฟินอินแบล็กหนึ่ง
ใช่
สี่ชิ้นน่ะเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหมดนั้นนะที่คุณเห็นน่ะนะฮะ add เข้าไป F I N Fin เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม F I N Fin เก้านะฮะทั้งหมดเป็นของคุณเพราะฉันรู้แล้วไม่ต้องไปบอกสรรพคุณคน
ใช่
บอกเลยนะคะ
ก็แค่รอว่าวันนี้โปรโมชั่นอะไร
คนเขารู้แต่วันนี้เราจัดให้เพราะเป็นสองกลิ่นที่ขายดีมากๆและคนชอบมากๆเราเลยจัดสองกลิ่นนี้ให้
อ่า
ค่ะ
รวมเซตกันฮะ
อีกครั้งหนึ่งคือสี่ชิ้น
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
สี่ชิ้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณคิดดูนะสี่ชิ้นนี้เกือบ สี่พัน บาทนะฮะแต่วันนี้คุณได้ในราคา
ใช่ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเจ๊แขกเขาต้อง add ฟินอะไร
จริง
add อะไร
แอกเหรอคะ
add add ไลน์เข้าไปที่อะไร
แอก ฟิน F I N เก้า นะคะใช่
เออ
ใครที่ไม่ซื้อนะคะโคตรเชยกระเทยบอกค่ะ
เบอร์โทรโทรอะไร
ทั้งหมดพันสองเอาง่ายๆ
โทรศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม นะคะ
เออ
เอาละหมดนั้นน่ะพันสองเก้าสิบหารายการอื่นไม่มีอีกแล้ว
ใช่จริงโปรดี
ไม่ได้แล้วโปรนี้
แค่ขวดเดียวก็พัน
มาก
เท่านั้น
ห้าแล้วค่ะ
ฟินเก้า
รีบโทรเลยนะฮะรีบโทรเลย
ค่ะ
โทรได้เลยนะคะ
เออ
นุ้ยไม่ได้ตื่นเช้ามากี่ปีแล้วเราอะ
ทำไมอ่ะแม่ฮะทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตื่นเช้ามากี่ปีแล้ว
อ่ะเกิดจะคิดถึงกูหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ มาไหมอ่ะมาไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อน
อยากเตือนค่ะ
ถ้าแม่ขอก็มาอย่างวันนี้แม่ขอต้องมา
กูไม่รู้อะ
อ่ะถูก
ไง
ฉันก็ไม่รู้
ต้อง
เออ
ถ้าเกิดวันหนึ่งปีหน้าฉันก็ไม่ได้ตื่นเช้ามาประมาณสักหกเจ็ดปีแล้ว
อ่า
ถ้าคนที่เรียกว่าแม่มึงจะต้องตื่นมาทำรายการเช้าอ่ะ
อ่
เออ
กูจะดูซิว่าคนไหนกตัญญูทำ
า
อ่
รายการเช้ากับกู
อ่า
ไม่แต่แต่ก่อนเขา
ด้วย
า
เป็นคุณนุ้ย อี เอฟ เอ็ม นะแต่ก่อนน่ะ
เออ
เออ
ก็ไม่รู้
ก็
ก็ดูว่าใครอกตัญญูหรือกตัญญูก็ดูรายการเช้าปีหน้า
เออ ก็คือแม่ไม่ได้ตื่นมาแต่เช้ามาหลายปีแล้วแต่ถ้าปีหน้าแม่จะตื่นแต่เช้าเคยได้ยินไหมคำว่า
อ่า อ่า อ่า
ช่างแม่เคยได้ยินไหม
เดี๋ยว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 ช่างหมายถึงว่าช่างคุณแม่
เออ
แต่แม่
ก็แล้วแต่แม่แล้วแต่แม่มา
ช่างแม่เลย ช่างแม่
หวัง
สิแม่มาสิ
หวังว่าจะเจอเธอ Welcome back to จี เอ็ม เอ็ม
อ่า
คุณแม่ ถ้าแจ็คมานุ้ยมา
เออ แต่อย่าลืมตูมตามมาทุกเทป กูงงมากเลยแฉ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนขอบคุณแขกรับเชิญของเราสองท่านมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณนะคะ
โฟกัสกับคำถาม